เฮ้ย ฉันกลายเป็นคนอ่านหนังสือได้ยังไง ตั้งแต่เด็กเลยเป็นคนที่อยากอ่านหนังสือให้ได้มากเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันเพราะคิดว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันดีต่อชีวิตแต่ว่าก็ไม่เคยทำได้เลยจนกระทั่งเรียนจบแล้วก็ทำงานแล้วเนี่ยพยายามเข้าร้านหนังสือบ่อยมากหยิบหนังสือมากี่เล่มกี่เล่มก็อ่านได้แป๊บหนึ่งก็เลิกอ่านไม่ได้อ่านสักทีจนมาพบวิธีวิธีหนึ่งเข้าก็คือการทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นวินัยเพราะว่าเวลาที่เราทำอะไรให้มันเป็นวินัยมันจะกลายเป็นนิสัยของเรานั่นเองก็เลยตั้งกฎกับตัวเองหนึ่งอย่างก็คือถ้าวันนั้นน่ะไม่ว่าจะทำอะไรมาเหนื่อยแค่ไหนอย่างน้อยต้องอ่านหนังสือให้ได้วันละ1หน้าหลังจากนั้นเฟิร์นก็ทำแบบเนี้ยมาประมาณ 2-3 เดือนแต่บางวันถ้ามันมีเวลามากกว่านั้นเนาะก็อ่านมากกว่า1หน้าบางทีก็อ่านติดๆขาดๆเนาะเพราะว่ามันหน้าเดียวมันยังไม่ได้ใจความสำคัญอะไรแต่พออ่านอ่านอ่านไปจนจบเล่มไม่น่าเชื่อว่าจะอ่านจบและไม่น่าเชื่อกว่านั้นก็คือพออ่านจบเล่มนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นคนอยากอ่านหนังสือตลอดเวลาเลยไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันวันไหนไม่ได้อ่านนะรู้สึกไม่ดีมากเลยมันน่าจะเพราะว่าเวลาที่เราทำอะไรซ้ำๆจนติดเป็นนิสัยเนี่ยพอมันไม่ได้ทำอ่ะมันจะรู้สึกผิดโดยอัตโนมัติเลยซึ่งถ้าพอได้อ่านเยอะๆขึ้นเนี่ยรู้สึกว่ามันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับชีวิตมากมายเลยการที่เราได้เรียนรู้จากผู้เขียนที่ประสบความสำเร็จในบางเรื่องมาแล้วเนี่ยเขามาแชร์ประสบการณ์ผ่านตัวหนังสือเนี่ยมันดีมากจริงๆถ้าใครอยากอ่านหนังสือแล้วยังทำไม่ได้ให้ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูค่ะแต่ว่าต้องทำทุกวันห้ามมีแม้แต่วันเดียวที่ไม่อ่านนะคะแล้วคุณจะทึ่งกับผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงว่าเฮ้ยฉันกลายเป็นคนอ่านหนังสือได้ยังไงทุกคนทำได้แน่นอนถ้าอยากจะทำถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์ด้วยก็จะขอบคุณอย่างมากเลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube เฟิร์นน้อยนะคะบาย อ้าว